เสียงเพลงดังเลย ขออยากเสียงเพลงลงนะครับ นะ ไอ้เรากำลังเห็ดมันทอด โอ้ยยังก่อนเฟรนไฟวะดิ
เฟรนไฟ
เฟรนไฟ เดี๋ยวหนาพ่อครัวได้เนี่ย
ตัวหน้าเก่าๆ
อันเครื่องตัดหญ้ามันละมีวะเนาะ หนาคือหก
ยืมลุงเบกมากันเขาบอกให้มาเขาบอกว่ามีเครื่องเดียวเลยไม่ได้ตัดซ้ำ
โอ้นี่อายเราเห็นอะไรกินได้เนี่ย เป็น แหนม เราเห็ดแหนมมากิน คุณนะ เดี๋ยวอีก2-3 มื้อกันน่าสิได้กินแล้วเนี่ย ยำกินเลยเนี่ยโอ้ย หอบอยากวางมือเองนะ <laughs> ถ้าบ่อิ่ม
นี่
แซ่บขนาด เมื่อวานนี่ล่องแล้วเนี่ยเมื่อวานติดใจเลยมา
ใจเลย
ติดใจเลย
มันเป็นไลฟ์เลยมัน
เมื่อนี่เป็นกะละมังเลย เมื่อวานเฮ็ดแค่เป็นจาน มือนี่มาเป็นกะละมังเลยมา โอ้อันนี้อุปกรณ์เขย่าวะเนี่ย
อุปกรณ์ซีแพ็คเขาแช่เย็นก่อน
อ๋อต้องแช่เย็นก่อนบ่
แม่นจังสิได้ทอดจังสิกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ อันนี้เฮ็ดอันนี้แล้วก็ สิแช่เย็นก่อนอายมันว่า
แช่เย็นก่อน
เรื่องหาอยู่หากินบ่ต้องห่วง แต่ว่าเราบ่ค่อยอ้วนคือผู้อื่นเด้ เพราะเราเฮ็ดซื่อๆนะเราบ่กิน เรากินแต่น้ำ
น้ำอมฤตจุดชื่น
แนวเรากินแต่น้ำอมฤตว่าซั่นว่านะ
เสียงละเลื่อนเสียบสู่ทุกแผ่นนี้เคยได้ยินว่า
โคตรนะ
ได้เด็กเจ้าเศร้าหายคลายฤดี
อันมือคือสั่นน่ะ
พอสันอย่างไหนมันแข็งโพด
บ่
มันแก่
โอ้วันบอนกินน้ำดอกมือเลยสั่น <laughs> บอกว่ามือสั่นยิกๆ
นะ แข็งหาเป็น
ระวังเด้อระวังเด้อบ่ต้องใส่เลือด
สอบดูเกลือมันรสชาติไหม
รสชาติดีกว่าเก่าบ่
แม่น
นะ ไปครับเบิ่งตอนทอดพุ่นละเอาไปแช่ซะก่อน ครับ ตู้แช่ เปิดอยู่บ่เนี่ย โอ้ย
ขั้นตอนนี้ก็คือเขาแช่ไว้เลยครับ
แช่ไปก่อน
แช่ไว้ก่อน
อาหารการกินเนาะ
แข็ง
รสแช่เย็นรสห้องเย็น แนวแซ่บมีอยู่แล้วแนวแซ่บเนี่ย มีอยู่แล้วแนวแซ่บปลาแดก
มันเยอะไปเปล่าวะ
ไม่เยอะหรอกไม่พอกินนะ ได้เวลาแล้ว เฟรนฟรายเหรอนะ
เอาแล้วยูทูบเบอร์ถือกล้องงาน
เฟรนฟราย มันทอดเท่านั้นสั้น
โอ้โหเสือแน่นอนว่ะ ไม่ต้องแกะเยอะ เดี๋ยวเก็บไว้อีก
โอ้โห เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย
ร้อนมันร้อนอ่ะ
ทอดกระทะเล็กนี่ป่ะ
ถ้วยนั่นกูไปไหนวะ อุ้ย
วัด
เยอะไปบ่
โอ้โหล้นนั่น
ไม่ร้อนหรอก
บ้าปวดดีเลยวะ เขาจะดับไฟได้จ้ะ
แมน
เขาจะซับไฟเครื่องเย็นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทานนี่ก่อนใจเย็นใจเย็น
ฮะ
มันอม
พี่แบงค์จะสุกแล้วขอกระทะนี้ก่อน ขอกระทะนี้ก่อนจะสุกแล้ว
บอกว่าจะใส่หลายอย่าใส่หลายนะ
อ๋อพี่ออฟใส่เนาะ
สุกซา แตกได้บัดนี้ คนไปคนมาแตกเลย
เนาะสักคนเดียวสินะ นั่น
โมแมนครับ
A few moments later.
ไม่ออกอ่ะ
ผงปาปริก้า
บาร์บีคิว
ผงบาร์บีคิว
ใส่เยอะเลย
โอ้เมื่อคืนผงเต็มจานเลย ไม่ต้องใส่เยอะ
พอแล้ว
แซ่บอยู่แล้ว
ได้ครับ
ฮะ ไป โอ้มันได้เหรอ
เดี๋ยวเฮ็ดบาร์บีคิวกินกัน
เสียแล้ว
เออแซ่บ
เสียครับว่าได้เงินเขาบ่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาแล้วถึงเว็บไปนะ
แซ่บ
75,000มันบอกว่า
อ่อนมายังเลย โอ้โห
แซ่บเป็นแซ่บ
ติ๊บเราหอยติ๊บกับปั๊บว้า ยังไม่กรอบ
มันไม่กรอบนะ
กรอบแล้วพอดีกินเลย แซ่บต้องแซ่บจนต้องเลียพี่
ไหนขอชิมนี่มันแซ่บจริงป่ะ
แซ่บอีหลี
เลียไง
เลียเลียเลียนิ้วเลย มาบก็ให้เลย
ก็ดู
อ่ะเราไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ เนี่ยมีอีกพี่ ไป ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ พี่อย่าไปทางโน้นเลย เสิร์ฟ
คนละวง
คนละวงคนละวง พี่ไปเสิร์ฟเสิร์ฟทางโน้นผมไปเสิร์ฟทางนี้ มาครับจ่า
เป็นควาย
เฟรนช์ฟราย หรือมันทอดนั่นแหละ เฟรนช์ฟราย นี่ผมสลับผ้าห่มเลยเนี่ย
เอาดิส่งมาอะไรนะเคส
ใช่ เป็นเคสห่ออย่างเงี้ยแล้วก็ห้อยคออย่างเงี้ย มาแม่มาแม่เนี่ยปอง พี่อุ๊ด แซ่บเลย เมื่อคืนอีลิฟทอดมา2 จาน3 จานแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด แอกมาแล้ว
เดี๋ยวถูกว่างไว้นี่ไปใส่
นะครับ
ปูผาแม่ปูผา
อ่ะชิมไหมนะ ให้ซิมให้ซิม บ่แสบซ้ำบวชหรอกเด้ บวชบ่อื้อเราแสบกลัวแล้วป่ะ <laughs>